สวัสดีครับ ผมชื่อ Tee Russameecharoen อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ห้อง 1 เลขที่ 24 ครับ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัสหรือโควิด-19 ในปัจจุบันประเทศไทยมีผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนมากถึงหลักหลายพันคนต่อวันครับ เราจะทำอย่างไรให้อัตราการติดเชื้อลดลง เพื่อลดการสูญเสียทรัพยากรที่ต้องใช้ในการรักษาโรค อาทิเช่น ทรัพยากรมนุษย์ น้ำ หรือไฟฟ้าครับ อีกหนึ่งหนทางที่ทุกคนสามารถทำได้และทำได้ทันทีนั่นก็คือ การฉีดวัคซีนป้องกันโควิดนั่นเองครับ ดังนั้นผมจึงจะขอเชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมใจกันฉีดวัคซีน หยุดการระบาด ลดการผลาญทรัพยากรครับ ขอบคุณครับ